ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนของสถานศึกษา นอกจากความสามัคคีของบุคลากร และความพร้อมของทรัพยากรแล้ว ปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้เกิดความสำเร็จ ย่อมเกิดจากผู้บริหารสถานศึกษา นายอาทิตย์ อัมไพ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองยองพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ขอนำเสนอผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 1 วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2566 ดังรายละเอียดต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ และเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาเทียบเคียงมาตรฐานสากล บูรณาการด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาสู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ในปีพุทธศักราช 2565 ได้มีการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy 2565 จากการพิจารณาบริบทของสถานศึกษา พบว่า จุดแข็ง สถานศึกษาอยู่ในชุมชนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีศักยภาพสูงในการจัดการศึกษา นอกจากนี้ สถานศึกษายังมีความพร้อมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารและการจัดการเรียนรู้ รวมถึงบุคลากรมีศักยภาพสูง จุดอ่อน ผู้ปกครองมีฐานะยากจน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ทำให้นักเรียนขาดแรงจูงใจในการศึกษา ประกอบกับภาวะวิกฤตโควิด 2019 นักเรียนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ นักเรียนมีความเสี่ยงที่จะออกกลางคัน ทั้งปัญหาด้านการเรียนรู้ และปัญหาด้านพฤติกรรม รวมถึงนักเรียนมีแนวโน้มจะออกไปเป็นแรงงานในภาคการท่องเที่ยวจำนวนมาก ผลการประเมินสถานภาพของโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม บนแกนความสัมพันธ์ของ SWOT พบว่าเป็นแบบสตาร์ ด้วยวิกฤตการณ์โควิด 2019 ที่ผ่านมา ทำให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว จึงกำหนดเป็นประเด็นท้าทาย โดยขอเสนอองค์ประกอบส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางาน บูรณาการร่วมกับองค์ประกอบส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง เพื่อชี้ให้เห็นกระบวนการและผลลัพธ์ที่สอดประสานกัน ดังนี้ นายอาทิตย์ อัมภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองโขงหลงวิทยาคม ได้พัฒนานวัตกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบ Heart Mentoring Model หรือพี่เลี้ยงหัวใจ ทำให้นักเรียนได้รับการดูแลคุ้มครองอย่างทั่วถึง ส่งผลให้นักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ลดลงอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม และดำเนินการโดยใช้ Five Step จากรูปแบบ Heart Mentoring Model พี่เลี้ยงหัวใจ ร่วมกับวงจรคุณภาพ PDCA เป็นขั้นตอนการดำเนินงาน ประกอบกับ BWK Model เป็นกระบวนการควบคุมตรวจสอบ ได้น้อมนำศาสตร์พระราชา หลักการ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นหลักในการทำงาน เพื่อให้ผู้ดำเนินงานเข้าใจในสภาพบริบทของการทำงาน เข้าใจในความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียนแต่ละคน เข้าถึงในตัวนักเรียนถึงสาเหตุของพฤติกรรม พัฒนาในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ต้องพัฒนาส่งเสริมนักเรียนทุกคนตามศักยภาพ ตามความรู้ ความถนัด ต่อยอดความคิดความรู้ประสบการณ์ให้กับนักเรียนทุกคน นอกจากนี้ยังนำทฤษฎีพัฒนาการทางจริยธรรมของโคลเบิร์ก แบ่งเป็น 3 ระดับ คือ 1. ระดับก่อนกฎเกณฑ์ 2. ระดับตามกฎเกณฑ์ 3. ระดับเหนือกฎเกณฑ์ มาใช้ในการวิเคราะห์ ประเมิน รวมถึงเป็นพื้นฐานในการจัดกิจกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียนด้วย ถือเป็นนวัตกรรมการบริหาร เพื่อยกระดับสถานศึกษาให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลง โดยมีการนำนวัตกรรมสู่การปฏิบัติ ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 H Hear รู้ข้อมูลชัดแจ้ง รับทราบปัญหา ปรึกษาหารือ วิเคราะห์ข้อมูล โดยมีการดำเนินการ ดังนี้ 1. เยี่ยมบ้าน 100% ทุกคนทุกห้องเรียน 2. ใช้ระบบครูที่ปรึกษาเพื่อติดตามพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง จนสำเร็จการศึกษาในแต่ละช่วงชั้น 3. ใช้ระบบ Student Care กำกับติดตามพฤติกรรมของนักเรียนแบบออนไลน์ สามารถติดตามพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการติดตามพฤติกรรมของนักเรียนที่มีความเสี่ยง และแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วและทันท่วงที 4. SDQ ระบบประเมินเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมนักเรียน ใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง จากการดำเนินการในขั้นตอนที่ 1 H Hear รู้ข้อมูลชัดแจ้ง ช่วยให้โรงเรียนสามารถจัดกลุ่มผู้เรียนแบ่งเป็น 4 กลุ่ม และจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียนทั้ง 4 กลุ่ม ได้ดังนี้ 1. กลุ่มนักเรียนที่มีศักยภาพสูง จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาขีดความสามารถให้เต็มศักยภาพ 2. กลุ่มนักเรียนปกติ จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาความสามารถให้สูงขึ้น 3. กลุ่มนักเรียนที่ต้องได้รับการพัฒนา จัดกิจกรรมเพื่อเติมเต็มศักยภาพ 4. กลุ่มเสี่ยง จัดกิจกรรมเพื่อปรับปรุงพฤติกรรมที่บกพร่อง ขั้นตอนที่ 2 E Exit หาทางออก กำหนดกฎระเบียบกติกา วิธีการแก้ปัญหา พัฒนารูปแบบ มีขั้นตอนดังนี้ 1. ประชุมวางแผน ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ 2. วิเคราะห์สภาพปัญหา 3. ศึกษาการดำเนินงาน 4. วางแผนการจัดกิจกรรม และ 5. จัดหาทรัพยากร นำข้อมูลดังกล่าว ปรับใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ดังตัวอย่างคู่มือปฏิบัติงาน ข้อมูลในเชิงลึกของผู้เรียน นับเป็นองค์ประกอบสำคัญ ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และโครงการพัฒนา หลักสูตรสถานศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วย หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษเข้มข้น และหลักสูตรการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำและทักษะในศตวรรษที่ 21 หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบด้วย หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษเข้มข้น และหลักสูตรกลุ่มความถนัดทางสาขาวิชาชีพการศึกษา ต่อระดับอุดมศึกษา และเพื่อการมีงานทำ กลุ่มสาขาวิชาและอาชีพ จำแนกตามระบบ ISIS โดยมีการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตร และกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยเน้นความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมถึงบริบทของชุมชนเป็นหลัก นอกจากนี้ยังเล็งเห็นโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนอย่างหลากหลาย รวมถึงใช้สื่อและนวัตกรรมที่ทันสมัย จัดรายวิชาเลือกเสรีในหลักสูตร โดยใช้สมรรถนะเป็นฐาน เน้นความยืดหยุ่นของรายวิชา และตอบโจทย์ความต้องการที่เปลี่ยนแปลงอย่างหลากหลายในแต่ละภาคเรียน จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ด้วยการเชิญโรงเรียนในเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพเข้าร่วม จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรฐานสมรรถนะทางวิชาชีพ เช่น มัคคุเทศก์ พานบายศรี และขันหมากเบง รำบวงสรวง พราหมณ์พิธี เป็นต้น โดยร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคเซกา เป้าหมายเพื่อสนับสนุนบึ้งโขงหลงเมืองท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยระบบออนไลน์ รวมถึงใช้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้วยการสร้างทัศนคติเชิงบวก ผ่านการเพิ่มคะแนนความประพฤติ และการมอบรางวัล ขั้นตอนที่ 3 A Activity ปฏิบัติตามวิธีการ ลงมือพัฒนา ด้วยการจัดกิจกรรมหรือโครงการ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการจัดการเรียนรู้ ด้วยกิจกรรมเสริมหลักสูตร เน้นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะตามกลุ่มผู้เรียนทั้ง 4 กลุ่ม ตามความต้องการที่หลากหลายของผู้เรียน กลุ่มนักเรียนที่มีศักยภาพสูง มีการพัฒนาขีดความสามารถให้เต็มศักยภาพ จัดกิจกรรมค่ายฉลาดคิด เรียนรู้ทรัพยากรทางธรรมชาติในบึงโขงหลง ผ่านกิจกรรมบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้พื้นที่เป็นฐานการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้พื้นที่เป็นฐานจัดการเรียนรู้ ยังส่งผลให้นักเรียนมีผลงานวิจัย ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมประกวด Globe Student Research Competition 2023 โดย สสวท จำนวน 2 เรื่อง ดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่อง สภาพแวดล้อมของผิวน้ำ กับชนิดและปริมาณปลาในบึงโขงหลง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่อง การศึกษาขนาดของหม้อตักแมลงของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง กับความเป็นกรด เบส อุณหภูมิ และปริมาณออกซิเจนละลายน้ำ ในพื้นที่บริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าจังหวัดบึงกาฬ ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โดยชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 12 รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง 6 รายการ เหรียญเงิน 3 รายการ เหรียญทองแดง 2 รายการ และเข้าร่วม 1 รายการ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดบึงกาฬเข้าร่วมการประกวดในระดับภาค ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดบรรยายธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนภาค 3 กีฬาตะกร้อลอดห่วงชาย การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมส์ พุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬาเซปักตะกร้อชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และรางวัลชนะเลิศ พุ่งแหลนชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมการแข่งขันกีฬาปาริชาติ ปีการศึกษา 2565 ขั้นตอนที่ 3 A Activity จัดกิจกรรม โครงการ กลุ่มนักเรียนปกติ ส่งเสริมพัฒนาความสามารถให้สูงขึ้น โดยมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น กิจกรรมงานช่าง กลุ่มนักเรียนที่ต้องได้รับการพัฒนา จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาเติมเต็มความสามารถของผู้เรียน ด้านพฤติกรรม จัดกิจกรรมฝึกอบรม เพื่อป้องกันผู้เรียนเมื่อเผชิญภาวะเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงต้องได้รับการปรับปรุงพฤติกรรมที่บกพร่อง ใช้ระบบ Student Care ติดตามข้อมูลนักเรียนรายบุคคลได้ทันที คาดการณ์ความเสี่ยงของพฤติกรรม และสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาของนักเรียนรายบุคคลร่วมกับผู้ปกครองได้ นำข้อมูลมาใช้ในการวางเงื่อนไข เพื่อปรับปรุงพฤติกรรม โดยใช้การเสริมแรงเชิงบวก จากการเพิ่มคะแนนความประพฤติ และเสริมแรงเชิงลบ จากการหักคะแนน หากนักเรียนมีผลคะแนนไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด จะต้องเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น และสามารถจบการศึกษาได้มากขึ้น การจัดกิจกรรมค่ายวิชาการพัฒนาศักยภาพนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่พึงประสงค์ คณะครูได้ร่วมกันจัดการเรียนรู้ที่ให้ความสำคัญกับความแตกต่างของผู้เรียน ประเมินผลการเรียนรู้โดยเน้นพัฒนาการของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ 3 ขั้นตอน คือ ตลาดวิชา บูรณาการภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และบูรณาการข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองรับทราบปัญหา สามารถกำกับติดตามนักเรียนเป็นรายบุคคล นักเรียนได้ดำเนินการซ่อมเสริมให้ผ่านทุกรายวิชา และสามารถจบหลักสูตรของสถานศึกษาในเวลาที่กำหนด นอกจากการป้องกันแล้ว ยังมีการป้องปราม ตั้งระบบสารวัตรนักเรียน และตำรวจนักเรียน ใช้ระบบผู้ใหญ่บ้านนักเรียน ฝึกอบรม และแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤติของนักเรียนนักศึกษา ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการกำกับติดตามส่งเสริมความประพฤติของนักเรียนอย่างมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา กล่าวได้ว่า นายอาทิตย์ อัมไพ ได้บริหารจัดการโดยเน้นผู้เรียนซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษา เพื่อส่งเสริม ซ่อมเสริม และพัฒนาผู้เรียน รวมถึงลดความเหลื่อมล้ำทั้งปัจจัยภายใน คือความสามารถเฉพาะบุคคลของผู้เรียน และปัจจัยภายนอก คือเงื่อนไขทางเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ การทำงานร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ทั้งในระบบออนไลน์และออฟไลน์ ของผู้บริหาร ครูที่ปรึกษา และผู้ปกครอง ย่อมสามารถสร้างเครือข่ายความร่วมมือได้อย่างเหนียวแน่นและมั่นคง ขั้นตอนที่ 4 R Refill ติดตาม เติมเต็ม ให้กำลังใจ โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม มีระบบการกำกับติดตามการดำเนินงาน แบ่งเป็น 2 ระบบงาน คือ ระบบงานประจำ กำกับติดตามผ่านโครงสร้างการบริหาร และระบบงานกลยุทธ์ กำกับติดตามผ่านแผนงานคุณภาพ และแผนงานประจำปี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงพฤติกรรม การทำงานให้ดีขึ้น มีการให้กำลังใจเชิงบวก จากนั้นจึงสังเกตพฤติกรรม และรวบรวมข้อมูล มีกระบวนการรับฟังเสียงของนักเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับปรุงผลการปฏิบัติงาน ทั้งในด้านหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ รวมถึงข้อจำกัดที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน กล่าวได้ว่า ผู้บริหารได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาอย่างเข้มแข็ง มีการนำผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติมากำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อพัฒนามาตรฐานและผลการดำเนินงานให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพสูงขึ้น มีการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และแก้ปัญหาอย่างทันท่วงที ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ได้รับรางวัล IQA Award เป็นรางวัลที่มอบให้สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษายอดเยี่ยม ขั้นตอนที่ 5 T Train ต่อยอด ต่อเนื่อง ในการขับเคลื่อนสถานศึกษา เสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ให้มีจิตสำนึกในการพัฒนาสู่ความยั่งยืน ส่งเสริมอย่างต่อเนื่องจนจบหลักสูตร ผู้บริหารยังสนับสนุนให้เกิดการเผยแพร่วิธีปฏิบัติที่ดี หรือนวัตกรรมของสถานศึกษาอีกด้วย นวัตกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบ Heart Mentoring Model พี่เลี้ยงหัวใจ จึงทำให้นักเรียนได้รับการดูแลคุ้มครองอย่างทั่วถึง ส่งผลให้นักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ลดลงอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม การดำเนินการของโรงเรียนจึงสอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4 ด้าน 9 จุดเน้น และสามารถตอบสนองนโยบายเร่งด่วนได้เป็นอย่างดี การพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา จึงช่วยยกระดับคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เก่ง ดี มีสุข จึงปรากฏอยู่ในตัวผู้เรียนอย่างเต็มหัวใจ